Hi everyone สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้จะสอน 69 ประโยคภาษาอังกฤษขึ้นต้นด้วยคำว่า she she S H E she แปลว่า ผู้หญิงคนนั้นนะคะ แปลว่าเธอหรือผู้หญิงคนนั้น ใช้แทนผู้หญิงคนที่เรากำลังพูดถึงอยู่นะคะ เป็นบุคคลที่สามนะ She is a barista. She is a barista. เธอเป็นคนชงกาแฟ barista. She is a housewife. She is a housewife. เธอเป็นแม่บ้าน
เป็นภรรยาที่ไม่ได้ออกไปทำงานนอกบ้านนะคะ อาจจะอยู่บ้านทำความสะอาดบ้าน แล้วก็เลี้ยงลูกนะคะ ไม่ได้ออกไปทำงานนอกบ้าน ส่วนคนที่มีอาชีพรับจ้างเป็นแม่บ้าน เขาจะเรียกว่า maid หรือ housekeeper นะคะ maid หรือ housekeeper อันนี้จะต้องจ่ายเงินให้ทำความสะอาดนะคะ
She is my auntie. เธอเป็นคุณป้าของฉัน Auntie นี่จะเป็นได้ทั้งคุณป้า คุณน้า คุณอา ในส่วนของญาติฝ่ายหญิงนะคะ She is my grandmother. She is my grandmother. เธอเป็นยายของฉัน หรือเธอเป็นย่าของฉัน Grandmother ใช้แทนได้ทั้งคุณย่าหรือคุณยายก็ได้ค่ะ She is a secretary. She is a secretary. เธอเป็นเลขา Secretary แปลว่าเลขานุการนะคะ ส่วน security แปลว่า เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยหรือยามนะคะ จะออกเสียงคล้ายๆกันบางคนสับสนแต่ว่าคนละอาชีพคนละตำแหน่งเลยนะคะ อันนี้
Secretary เลขา
Security
ยาม
She is a scientist. She is a scientist. เธอเป็นนักวิทยาศาสตร์ She is a politician. She is a politician. เธอเป็นนักการเมือง She is a winner. She is a winner. เธอเป็นผู้ชนะ She is a loser. She is a loser. เธอเป็นผู้แพ้ She is a teenager. She is a teenager. เธอเป็นวัยรุ่น Teenager แปลว่าวัยรุ่นนะคะ She is eating lunch. She is eating lunch. เธอกำลังทานกลางวัน She is walking in the garden. She is walking in the garden. เธอกำลังเดินในสวน She is playing cards. She is playing cards. เธอกำลังเล่นไพ่ She is riding a bicycle. She is riding a bicycle. เธอกำลังขี่จักรยาน หรือเธอกำลังปั่นจักรยาน แต่ส่วนใหญ่สำนวนเกี่ยวกับคนชอบปั่นจักรยานเขาจะใช้ She is cycling นะคะ cycling ก็คือการปั่นจักรยาน She enjoys cycling นะคะ She is presenting her project. She is presenting her project. เธอกำลังนำเสนองาน นำเสนอโครงงานหรือโครงการของเธออยู่ She is going home. She is going home. เธอกำลังกลับบ้าน She is teaching Thai. She is teaching Thai. เธอกำลังสอนภาษาไทย She is coming soon. She is coming soon. เธอกำลังมาเร็วๆนี้ กำลังจะมาถึงแล้วเนี่ยเร็วๆนี้ She is fixing her bag. She is fixing her bag. เธอกำลังซ่อมกระเป๋าของเธออยู่ Fix เฉยๆแปลว่าซ่อมนะคะ เติม ing แปลว่าการซ่อม fixing กำลังซ่อมนะคะคำกริยาที่เติม ing ถ้าจะแปลว่ากำลังทำอะไรอยู่ ข้างหน้าคำศัพท์ที่เติม ing จะต้องเป็น verb to be นะคะ ก็จะมีพวก is am are was were พวกนั้นนะคะ ถึงจะทำให้คำกริยานั้นแปลว่ากำลังทำสิ่งนั้นๆอยู่ She is sewing her dress. She is sewing her dress. เธอกำลังเย็บชุดของเธอ Sewing แปลว่าการเย็บนะคะ พอเติม verb to be ข้างหน้าเป็น is sewing ก็คือกำลังเย็บนะคะ She dries her hair. She dries her hair. เธอเป่าผมให้แห้ง เธอเป่าผมของเธอนะคะ She washes her hair. She washes her hair. เธอสระผมของเธอ She cuts her hair. She cuts her hair. เธอตัดผม She dyes her hair. She dyes her hair. เธอย้อมผมของเธอ dye ตัวนี้นะคะ dyes แปลว่าย้อมผมนะคะ She blows her hair. She blows her hair. เธอเป่าผมของเธอ Blow แปลว่าเป่านะคะ She brushes her hair. She brushes her hair. เธอแปรงผมของเธอ She ties her hair. She ties her hair. เธอมัดผมของเธอ Ties แปลว่าการมัดนะคะ Neck ties ก็คือแบบการผูกที่คอ การมัดที่คอนะคะ อันนี้เป็น ties her hair ก็คือมัดผมจุกผมนะคะ She cuts her nails. She cuts her nails. เธอตัดเล็บของเธอ She cleans her nails. She cleans her nails. เธอทำความสะอาดเล็บของเธอ She puts on makeup. She puts on makeup. เธอแต่งหน้า She has long hair. She has long hair. เธอมีผมยาว She has short hair. She has short hair. เธอมีผมสั้น คำว่า has แปลว่ามีนะคะ She has black hair. She has black hair. เธอมีผมสีดำ She has big eyes. She has big eyes. เธอมีตาโต เธอตาโต She has long legs. She has long legs. เธอมีขายาว leg นะคะ leg leg แปลว่าขา She has a headache. She has a headache. เธอปวดหัว headache แปลว่าปวดหัว She has a fever. She has a fever. เธอมีไข้ fever แปลว่าไข้นะคะ She has a toothache. She has a toothache. เธอปวดฟัน toothache toothache ก็คือการปวดฟันนะคะ She has a sore throat. She has a sore throat. เธอเจ็บคอ sore แปลว่าการเจ็บปวด throat แปลว่าลำคอนะคะ sore throat ก็คือแบบเจ็บในลำคอค่ะ เจ็บคอ She has cough. She has cough. เธอไอ cough แปลว่าไอนะคะ She has no time. She has no time. เธอไม่มีเวลา She has no money. She has no money. เธอไม่มีเงิน She has no friends. She has no friends. เธอไม่มีเพื่อน She has no patience. She has no patience. เธอไม่มีความอดทน She has no issue. She has no issue. เธอไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหาใดๆอะไรเลย She takes my money. She takes my money. เธอเอาเงินฉันไป She takes her medicine. She takes her medicine. เธอกินยาของเธอ She takes care of me. She takes care of me. She takes care of me. เธอดูแลฉัน เธอดูแลผม เธอดูแลหนู She takes off her shoes. She takes off her shoes. เธอถอดรองเท้า She takes her pills. She takes her pills. เธอกินยาของเธอ เธอทานยาของเธอ คำว่ายานอกจาก pills นอกจาก medicine แล้วก็มีคำว่า pills นะคะ pills นี่ก็จะเป็นพวกยาเม็ดนะคะ ส่วน medicine เนี่ยเป็นได้ทั้งยาน้ำแล้วก็ยาเม็ดนะคะ She passes the test.
She passes the test. She passes the test. เธอผ่านการทดสอบ อาจจะเป็น driving test ก็คือการผ่านใบขับขี่ สอบใบขับขี่ ขับรถผ่านอะไรแบบนี้นะคะ She passes a spoon to me. She passes a spoon to me. เธอส่งผ่านช้อนมาให้ฉัน ก็คือแบบยื่นมาให้ ส่งผ่านมาให้นะคะ ส่งช้อนมาให้ She passed away. She passed away. เธอเสียชีวิตแล้วนะคะ เป็นคำสุภาพนะ ของคำว่าตายนะคะ เราอาจจะได้ยิน she died she died ก็คือแบบเธอตายอะไรแบบนี้ แต่ว่าถ้าเป็น pass away pass away ก็คือแบบ เป็นคำว่าเสียชีวิตเหมือนภาษาไทยค่ะ pass away แปลว่าเสียชีวิต ส่วนคำว่า die ก็จะแปลว่าตายค่ะ เวลาใช้เนาะ ถ้าเกิดจะใช้สุภาพก็ใช้คำว่า pass away นะคะ She passes the door. She passes the door. เธอผ่านประตู คือเพิ่งเดินผ่านประตูไปนะคะ She passed the exam. She passed the exam. เธอสอบผ่าน She will go home. She will go home. เธอจะกลับบ้าน คำว่า will W I L L แปลว่าจะนะคะ จะใช้บอกประโยคที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ จะพูดถึงเหตุการณ์ที่ยังไม่เกิดขึ้นแต่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ will นะคะ will ข้างหลัง will จะตามด้วยคำกริยาช่องที่หนึ่งเสมอนะคะ She will go home. เธอจะกลับบ้าน She will sleep early tonight. She will sleep early tonight. เธอจะนอนเร็วคืนนี้ She will read books. She will read books. เธอจะอ่านหนังสือ She will buy a new house. She will buy a new house. เธอจะซื้อบ้านใหม่ She will be vegan. She will be vegan. เธอจะเป็นคนทานผัก ก็คือ จะไม่ทานเนื้อสัตว์เลยค่ะ จะทานแต่ผักกับผลไม้พวกนี้นะคะ เขาจะเรียกว่าวีแกนนะคะ She will eat fruits. She will eat fruits. เธอจะทานผลไม้ She knows everything. She knows everything. เธอรู้ทุกอย่าง Everything แปลว่าทุกอย่าง She kicks high. She kicks high. เธอเตะสูง Kicks แปลว่าเตะ high แปลว่าสูงนะคะ She kills mosquitoes. She kills mosquitoes. เธอฆ่ายุง Kill แปลว่าฆ่า mosquitoes แปลว่ายุงค่ะ She keeps the secret. She keeps the secret. เธอเก็บความลับ She lied to me. She lied to me. เธอโกหกฉัน ผู้หญิงคนนั้นน่ะโกหกฉัน She always supports me. She always supports me. เธอมักจะสนับสนุนฉันหรืออยู่เบื้องหลังฉัน อาจจะพูดถึงคุณแม่ก็ได้นะคะ จะใช้คำสรรพนามแทนคำว่า she ค่ะ เราจะไม่ใช้แบบคำชื่อซ้ำๆนะคะ จะใช้สรรพนามแทน She always loves you. She always loves you. เธอรักฉันเสมอมา ผู้หญิงคนนั้นรักฉันมาตลอด She always helps others. She always helps others. เธอมักจะช่วยคนอื่นๆ เสมอๆนะคะ ทำเป็นประจำนะคะ She always helps others. Others ก็คือแบบคนอื่นๆนะคะ She always yells at me. She always yells at me. เธอมักจะตะโกนใส่ฉัน ทำเป็นประจำเลยเนี่ย Yell Y E L L yell แปลว่าตะโกนนะคะ เป็นการตะโกนใส่นะ Yelled at me คือตะโกนใส่ฉัน โอเค ครบแล้ว 69 ประโยค ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะคะ กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปสอนภาษาอังกฤษสั้นๆ เข้าใจง่ายนะคะ หรือไปกด follow กด like ที่เพจเรียนง่ายภาษาอังกฤษ แอดไลน์มาคุยกันได้ที่ @59abc นะคะ Thank you for watching. See you soon. Bye.